คำเตือน คลิปต่อไปนี้ ไม่มีสาระอะไรเลย ครับอยู่กับผมช่องแทนคุณนะครับเป็นช่องที่เปิดใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะทำคลิปอะไรก็รอดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวรถนะครับจะให้ดูพวกรถเก่าๆเมื่อมันก็ประมาณสี่สิบกว่าปีได้ครับ นี่ครับไข่ทุกคันครับ เป็นรถที่ร้านนะครับ นี่ ทุกคันวางไข่ดูข้างในไม่ได้นะครับไม่ได้เอากุญแจมาเปิด พร้อมราคาครับ ทุกคัน นี่เป็นมันเก่าทั้งหมดเลยครับมันส่วนมากมันจะหาอะไรไม่ได้แล้วด้วย นี่ ก็สนใจก็โทรเบอร์นี้ได้นะครับ รายละเอียดโทรถามตามเบอร์ได้เลยครับ นี่ครับ ข้างในสภาพโอเคหมดครับที่นั่งเบาะสวย ภายนอกมันก็ตามสภาพอ่ะเนาะรถเก่า นี่ครับ ตามราคาทุกคัน อะไรมันเริ่มหายากแล้วนะครับ เอาง่ายๆก็หาจะไม่ได้เลยอ่ะตอนเนี้ยรถพวกนี้ มันไม่มีมันไม่มีขายแล้วนะครับ นี่ครับ คันนี้น่าจะเก่ากว่าสามคันนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจ นี่ครับที่นั่งข้างในถือว่าสวยเลย นี่ครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นรถ สงครามนะครับรถทหาร คันนี้อยู่ประมาณ ไม่บอกราคาครับ นี่ครับ สามารถเอาไปเที่ยวได้ครับแล้วนี่จะเป็นพ่วง พ่วงใส่เสบียงได้นะครับข้างหลัง เพราะพ่วงนี้มันจะเปิดได้เอาไว้ใส่เสบียงเวลาเที่ยวได้ นี่ครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นรถสงครามนะครับคันนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูข้างใน ข้างในก็ประมาณนี้ครับเพราะรถรถมันนานแล้วครับ มันก็ตามสภาพ เดี๋ยวไปดูเบนซ์เบนซ์อีกสามคันครับ นี่ครับส่วน สามคันสองคันนี้ก็ สองคันนี้แล้วนุ่นอีกคันนะครับนุ่น มันก็ประมาณ สี่สิบกว่าปีได้เกือบห้าสิบปี ผมไม่แน่ใจแต่เกินสี่สิบปีแน่ครับ นี่ครับ นี่ ข้างในก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ มีสะท้อนนะ นี่ครับผม สนใจโทรตามเบอร์ได้เลยนะครับเบอร์ตามป้ายที่วางขาย ครับผม เบาะนั่งข้างในใหม่หมดครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับพูดพูดไม่ค่อยเก่งเพราะเพิ่งเพิ่งทำช่องใหม่ครับเพิ่งเริ่มทำ นี่ครับผม เดี๋ยวจะให้ดูมอมอไซค์ด้วยครับ นี่ครับ ส่วนคันนี้ ไม่ได้ขายครับจอด จอดเอาเท่ นี่ครับผม แล้วก็มีรถเก่าๆอีกสามคันนะครับเป็นรถโบราณแต่อยู่ อยู่อีกร้านหนึ่งครับ ครับผมเดี๋ยวจะไปดูเบนซ์อีกคันหนึ่งนะครับยังไม่ได้ให้ดูอีกคันหนึ่งนั่นครับ ก็นี่นะครับอีกคันหนึ่งคันสุดท้ายครับคันนี้ นี่ครับผม คันนี้เป็นคันนี้ก็เบาะใหม่นะครับเบาะมันจะเป็นเบาะยาวเลยนะไม่ใช่เบาะตัดเบาะมันยาวไปเลย นี่ครับ มันสะท้อนแสง จะไปดูอีกฝั่งครับ ข้างในก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะพาไปดูมอไซค์เก่าๆอีกสามคันครับ นี่ครับผม สามคันนี้ก็จะเป็นเก้าสองยุคเก่า หาไม่ได้แล้วนะ คันนี้ผมไม่ ไม่ทราบยี่ห้อครับ ส่วนนี้ ซี เจ็ดสิบ ตัวเก่ามาก คนที่เล่นรถพวกนี้ก็จะรู้นะครับว่าราคามันเป็นยังไง นี่ก็เป็นจักรยานเก่าๆ จักรยานพวกนี้มัน เอาไว้ตั้งโชว์นะครับ ของเก่าทั้งนั้นครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยว รอดูว่าผมจะทำคลิปอะไรต่อ